Feedback เป็นไงบ้างคะละครเนาะ
ก็ดีมากครับก็แบบขอบคุณแฟนๆทุกคนมากจริงๆนะครับที่ทำให้ละครเรื่องนี้เนี่ยแบบกระแสดีเรตติ้งดีคนพูดถึงเยอะก็รู้สึกหายเหนื่อยเลยครับ
คิดไหมว่าชาวขิงข่าจะอยู่นานกันขนาดนี้
ก็แอบหวังลึกๆมาตลอดนะฮะแต่พอมันเป็นจริงมันก็ยังรู้สึกดีอยู่ดีดีกว่าที่หวังไว้เยอะเลยครับ
feedback เขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็บอกว่าชอบคือทุกคนเนี่ยเอาจริงๆนะนอกจากแฟนๆที่เป็นแบบแฟนคลับของเราของพิ้งค์พลอยหรือว่าเป็นบ้านคู่หรืออะไรเงี้ยคนอื่นเลยนะ เขาก็บอกละครสนุกมาก ใช่ก็คือเหมือนแบบมันโชคดีตรงที่เรื่องนี้มันได้นอกเหนือจากแบบเอ๊ะความจิ้นความแบบคู่เราเนี่ยคือคนที่เขาแบบแฟนใหม่ๆเขาเข้ามาดูเขาก็ชอบกันมากเหมือนกัน
เพราะความสนุกของเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
เรื่องนี้โก้ได้บู๊ได้อะไรแบบ ใช่ไหม
ก็เยอะเลยครับได้บูเยอะเลยก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำบ่อยนะเพราะปกติเล่นละครคนจะจับไปเล่นเป็นแบบ อยู่ในออฟฟิศอะไร <laughs> จะอยู่ห้องแอร์ซะมากกว่าแต่ว่าเรื่องนี้ก็ได้ทำอะไรเยอะกว่าที่ปกติได้ทำครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
เอาจริงชอบป่ะถ้าเป็นแบบเรื่องบู๊เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชอบชอบแต่ก็ถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยแต่ว่าพอออกมาแล้วมันดูดีอ่ะเราก็รู้สึกภูมิใจอ่ะภูมิใจตัวเอง
เออไม่มีพลาดไม่มีอะไรเจ็บตัวเนาะไม่ต้องแบบ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี เรา happy
ครับผม
อ่ะแล้วกลับมาร่วมงานกับพิ้งค์พลอยอีกครั้งเป็นไงบ้างในรอบ5 ปีเลยเนาะ
กลับมาก็ใช่จริงๆจริงๆอ่ะถ้าละครอ่ะอาจจะนานแต่ว่าจริงๆระหว่างทางเราก็มีงานคู่กันเรื่อยๆมาตลอดก็เจอกันอยู่เรื่อยๆครับก็จริงๆก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่าเหมือนเราก็ สนิทกันประมาณนึงต่างคนก็ต่างรู้จังหวะของกันและกันเวลาทำงานด้วยกันมันก็โฟลว์ขึ้นไหลลื่นขึ้น
ความที่เหมือนเป็น partner กันมาตั้งแต่เรื่องแรกอะเห็นแบบเติบแต่ละคนเปลี่ยนแปลงไปยังไงเติบโตขึ้นแบบเก่งขึ้นยังไงบ้าง
โอ้โห คือเห็นพัฒนาการของน้องนะของพิ้งค์พลอยทุกอย่างเลยตั้งแต่แบบ สวยขึ้นมากๆอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งสวยขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะ ก็แล้วก็ยังไม่หยุดนะก็ยังไปต่อนะครับส่วนเรื่องฝีมือเรื่องอะไรพวกนี้ก็ชัดเจนมากถ้าเกิดว่าใครที่ดูมาตลอดก็น่าจะเห็นเหมือนที่โก้เห็นนะว่าเขาแบบเขาพัฒนาตัวเองแล้วก็ดีใจรู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับ
แล้วตัวเราเองอะรู้สึกว่าพอมาเรื่องนี้เราแบบการแสดงเราพัฒนาขึ้นอีกมากแค่ไหน
การแสดงผมก็แล้วแต่มันก็ตามแบบตาม character ของตัวละครแต่ว่าก็ดีที่เรื่องนี้ผมได้แบบ ได้ทำอะไรเยอะ ได้เล่นหลายอารมณ์มีทั้งแบบ ความกวนความตลกบู๊โกรธดราม่าร้องไห้ คนก็เลยชมกันเยอะพูดถึงแบบ acting ของในเรื่องนี้กันเยอะแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าบทเขาเอื้ออำนวยมากกว่า
แล้วหลังจากนี้ละคร ใดๆได้เจออีกปะ ละคร
ก็มีครับเดี๋ยวมีให้ติดตามแน่นอนเดี๋ยวตอนนี้กำลังรออีกไม่นานเกินรอน่าจะได้เปิดกล้องถ่ายทำแล้วก็เร่ง เดี๋ยวถ้าเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับว่าเรื่องอะไรยังไง
อ่ะแล้วเพลงล่ะคะเป็นไงบ้าง
เพลงก็ตอนนี้ แอบบอกนะฮะว่าเดี๋ยวประมาณช่วงวันที่20 20 21 กรกฎาคมมีเพลงใหม่ให้ฟังกัน เพลงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่าย MV ใช่แล้วผมก็ไปทาบทามรุ่นพี่ในวงการที่ผมรักคนหนึ่งมาเป็นตัวเอกใน MV ให้ผมด้วย
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
บอกไม่ได้เดี๋ยวรอดู
ยังไงทำไม
อาจจะไม่ใช่ทั้งหญิงทั้งชายก็ได้ <laughs> ครับ
เออเอาเพลงนี้เป็นยังไงบ้างเล่าคร่าวๆละกัน
ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับแบบ ผมบอกชื่อเพลงเลยก็ได้ชื่อเพลงว่านี่ไม่เคยบอกที่ไหนอันนี้ที่แรกเลยนะครับเพลงว่าถูกออกแบบให้อยู่คนเดียว
อ่า
แล้วก็
เพลงชื่อยาวๆป่ะ
ใช่จริงๆจริงๆวงเราอะชื่อเพลงยาวมาตลอดอยู่แล้ว
เพลงยาว
ครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับชื่อเพลงว่าถูกออกแบบให้อยู่คนเดียวแล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบ คือ เหมือนใช้ประกาศได้ว่าฉันโสดนะอะไรอย่างเงี้ยเวลาสมมุติไปร้องตามงานตามคอนเสิร์ตตามอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเป็นเพลงบ่งบอกสถานะได้
เวลาตั้งชื่อเพลงเคยกลัวว่าเพลงมันสั้นเกินไปป่ะ
เคยครับเคยตอนหลังเราก็เลยพยายามแบบว่าเอายาวๆไว้ก่อน
โอเคงั้น
ได้เลย
สุดท้ายแล้วกันฝากแฟนๆ
ครับก็ฝากติดตามผลงานของโก้ด้วยนะครับทั้งละครทั้งเพลงเลยนะครับยังไงถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันตามคอนเสิร์ตตามงานได้นะครับ